สวัสดีครับ นี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนอัปเดตล่าสุดโดยหงแดงสุรินทร์ มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง จัดโดยโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรประกบออกมา สี่ คู่วันนี้ขอบอกว่าเบียดคู่ขี้สูสีมากๆ วันนี้มาพร้อมมุมมองของกูรูเกาจิ้งที่มีต่อมวยไทยเจ็ดสีมองในรูปแบบของเรทราคาต่อรอง เรทราคาต่อรองวันนี้นะพานุพงษ์เจริญศรีส่งเรทราคาต่อรองล่าสุดมาให้หงแดงวิเคราะห์แบบชนเรท เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่หนึ่งคู่หนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ของนักสู้จากจังหวัดอุบล ยอดกุมารรถสวยจ่าเจ็ดสายพริ้วเจอกับซุปเปอร์จิ๋วสิบบอลสกลหนึ่งร้อยห้าปอนด์ ยอดกุมารเนี่ยยี่สิบสองขณะที่ซุปเปอร์จิ๋วเนี่ยยี่สิบห้าฟอร์มล่าสุดยอดกุมารชนะนอกยกห้าลาวสตาร์เกียรติยงธงยศเสมอเด่นเมืองจันทร์ป้อมงคลอินสุดท้ายชนะยอดปัตภีสิงห์จตุรัส ขณะที่ซุปเปอร์จิ๋วเนี่ยชนะบางคลาน้อยร่มเกล้าสนุกเกอร์ชนะหนึ่งสยามสอเดชพันธ์สุดท้ายแพ้นอกยกสามหนึ่งสยามสอเดชพันธ์ เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่ยอดกุมารนี่ขวาแข้งขวาหมัดขวาศอกขวาในเหนียวแน่นยืนระยะดีหลักเหลี่ยม ไอ คิว ดีมากๆขณะที่ซุปเปอร์จิ๋วซุปเปอร์จิ๋วนี่เก๋าเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวที่เด็ดอยู่ที่เตะขาต่อยหมัด มวยคู่นี้เรทเปิดขึ้นมาเนี่ยยอดกุมารต่อสิบเก้า ยอดกุมารกูรูเกาจิ้งเขามองว่ายอดกุมารเนี่ย ยืนระยะดูดีในเหนียวแน่น อาวุธเนี่ยหลากหลายกว่าวันนี้เบียดแบบมึงทีกูทีคุณทีผมทีมองว่ายอดกุมารดูดีกว่าวันนี้ยอดกุมารจะเบียดเฉือนชนะซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกลยอดกุมารเลทเปิดต่อสิบเก้าวันนี้หงแดงให้อยู่ไปที่ยอดกุมารนะคู่หนึ่งชอบเหมือนกูรูเก่าจริง เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่สองคู่สองเนี่ยชิงแชมป์ร้อยห้าปอนด์ช่องเจ็ดที่ว่าง เพชรสามเพชรมวยไทยยิมเจออเล็กสิงห์มาวินหนึ่งร้อยห้าปอนด์ นี่คือดาร์บี้แมตช์ของนักสู้จากประเทศฝรั่งเศสวันนี้แชมป์มวยไทยเจ็ดสีรุ่นร้อยห้าปอนด์เป็นของนักสู้จากประเทศฝรั่งเศสแน่นอน เพชรสามเนี่ยมาจากนครปารีสขณะที่อเล็กมาจากมาร์เซย ฟอร์มล่าสุดเพชรสามนะชนะน็อกยกหนึ่งเพชรเมืองเสือป้อมงคลอินชนะ นพเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยแพ้มนพระรามสิบเพชรจะรู้กันวันนั้นชิงแชมป์ร้อยสองปอนด์ช่องเจ็ดโอ้โห แพ้แบบการชกตลอดทั้งห้ายกนะดูดีกว่า แต่วันนั้นพลิกแพ้ ขณะที่คู่ต่อสู้อเล็กสิงห์มาวินเนี่ยสามฟอร์มล่าสุดชนะศิลาชัยดาบชันกองปราบ ชนะยอดกันช้างนครศรีสุดท้ายชนะนกสองยกสองนะเพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามินชาหรือทรูเงิน เกียรติชัชนันคนเดียวกัน เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะเพชรสามนี่เป็นมวยขวาแข้งขวาหมัดขวาสรีระรูปร่างดี ขณะที่อเล็กอเล็กนี่ขวาเหมือนกันแข้งขวาหมัดขวาศอกคมในเหนียวแน่นครบเครื่อง มวยคู่นี้เลทเปิดขึ้นมาอเล็กต่อ ห้าสี่ อเล็กเนี่ยมองว่าเรื่องของธาตุมวยกระดูกมวยเบอร์มวยนี่ดูดีกว่าวันนี้เบียดชนเบียดชนอาวุธดูหลากหลายกว่าวันนี้อเล็กจะเบียดเฉือนชนะเพชรสามเพชรมวยไทยยิมคว้าแชมป์ร้อยห้าปอนด์ช่องเจ็ดไปครองได้แบบเบียดเบียด เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ก่อนชมคู่สามรองคู่เอกนะหงแดงมีอาหารเสริมคุณภาพดีมาฝาก เอฟ ซี นั่นก็คือ K-Up ไปดูซิว่า K-Up ดีแค่ไหน K-Up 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 สรรพคุณช่วยให้น้องชายแข็งตัวเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แข็งตลอดกิจเห็นผลไวทานก่อนมีกิจกรรม สิบห้าถึงสามสิบ นาทีมาเต็ม ไม่มีผลข้างเคียงเช่นปวดหัวตาพร่างใจสั่นเพราะสารสกัดพรีเมียมสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาที่คู่สามคู่สามแชมป์ปูนเสือตัวที่ยี่สิบสามเป็กปตททองทวีวันนี้ปะทะกับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงร้อยสิบสอง เป็กเนี่ย สิบเก้าจากยโสธรนะขณะที่ยอดบัวงามสิบเก้าจากสงขลา สามฟอร์มล่าสุดของเป็กเนี่ยชนะใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไซทองชนะนิติกรสวนน้ำทันคดีชนะนอกยกสี่ยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมขณะที่ยอดบัวงามฟอร์มล่าสุดชนะสิงห์เพชรบอรุ่งโรจน์แพ้ธีรพงษ์ไกรศิรภพบ็อกซี่ยิมแพ้เดชวิชัยนาวีอันดามันเรทเปิดขึ้นมานะเป็กต่อรอง มวยคู่นี้วันนี้นะเป็กเนี่ยซ้ายเข่าในอาชีพขาแลกขาลุยขณะที่ยอดบัวงามขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องแข้งขวาขวางหน้าแทงทำได้ดีสรีระรูปร่างดีๆมากๆมวยคู่นี้เรทเปิดเป็กต่อรองวันนี้หงแดงให้รองไปที่ยอดบัวงามลักกี้บันเทิงวันนี้หงแดงชอบไปที่สรีระรูปร่างอาวุธนี่หลากหลายกว่าวันนี้สรีระรูปร่างดีกว่าขณะที่เป็กตัวเล็กต้องเดินเบียดเดินชนการเดินเบียดเดินชนเนี่ยมองว่าเข้าทางของยอดบัวงามวันนี้ยอดบัวงามจะเบียดเฉือนชนะเป็กปตททองทวีได้แบบเบียดเบียดเรทเปิดเป็กต่อรองวันนี้ให้รองไปที่ยอดบัวงามลักกี้บันเทิง นี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ยี่สิบสองกันยายนอัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin มาที่คู่เอกคู่เอกเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้เจอกับฉลามดำนายกเอท่าสาราร้อยสิบเก้า มวยคู่นี้ขอโทษนะหงแดงจำผิดไปนิดหนึ่งมวยคู่นี้จริงๆอ่ะ ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะ ฉลามดำเนี่ย หงแดงจำไว้ว่าจำได้ว่าในมวยรอบปูนเสือเนี่ย ชนะเพชรสังวานสองไฟไม่ได้ชนะเกาะเต่าสองไฟนะ เกาะเต่าเนี่ยสิบเก้าจากเสลภูมิร้อยเอ็ดขณะที่ฉลามดำเนี่ยยี่สิบจากนครศรีธรรมราช เกาะเต่าฟอร์มล่าสุดสวยงามมากๆชนะน็อกยกสี่หานเพชรเกียรติเพชร ชนะเพชรสังวานสอสมานกาเม้นชนะน็อกยกสามเดชเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า ฉลามดำเนี่ยแพ้น็อกยกหนึ่งไม้สังคำวันลุมพินีชนะเพชรสังวานสอสมานกาเม้นช่องเจ็ดสุดท้ายแพ้เพชรสามจอพัทยาช่องเจ็ด เกาะเตาเนี่ยเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวเป็นมวยซ้ายขณะที่ฉลามดำเนี่ยจังหวะฝีมือครบเครื่องแข้งขวาถีบซ้ายพริ้ว เป็นมวยสมอง ไอ คิว ดีมากๆมวยคู่นี้วันนี้เรทเปิดฉลามดำต่อสิบเก้ามวยคู่นี้วันนี้หงแดงให้อยู่ไปที่ฉลามดำนะมองว่าฉลามดำเนี่ย นาทีนี้ดูว่าพร้อมทุกอย่างขณะที่เกาะเต่ามองว่ากรำศึกมานานกรอบ วันนี้เกาะเต่าหาเจอหรือไม่ถ้าหาเจอก็มีโอกาสชนะได้แต่วันนี้ถ้าเกิดหาไม่เจอวันนี้เสร็จฉลามดำวันนี้มวยคู่นี้เรทเปิดฉลามดำต่อสิบเก้าวันนี้หงแดงให้อยู่ไปให้อยู่ไปที่ฉลามดำฉลามดำจะอาศัยชั้นเชิงสมองมวยหลักเหลี่ยม ไอ คิว เบียดเฉือนชนะเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้สนุกนี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ยี่สิบสองกันยายนอัปเดตล่าสุดโดยหงแดงสุรินทร์ยืนยันก่อนนะว่าเกาะเต่าไม่เคยชกกับฉลามดำวันนี้ถือว่าเป็นไฟแรกที่ทั้งคู่โคจรมาเจอกัน เป็นคู่เอกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ยี่สิบสองกันยายน เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์มาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งนะหงแดงชอบไปที่อเล็กสิงห์มาวิน วันนี้มองว่าอเล็กเนี่ยธาตุมวยกระดูกมวยเบอร์มวยดีกว่าเป็นปี๊บวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรสามเพชรมวยไทยซิวแชมป์ร้อยห้าปอนด์ได้เป็นผลสำเร็จเรทเปิดอเล็กต่อ ห้าสี่ ชอบสองวันนี้ชอบไปที่ยอดกุมารรถสวยจ่าเจตวันนี้ชอบไปที่การยืนระยะ ไอ คิว หลักเหลี่ยมดี วันนี้จ่าเจตจะได้พริ้วแน่ๆนี่คือชอบสองยอดกุมารต่อสิบเก้า ส่วนชอบสามหงแดงชอบไปที่ฉลามดำในยกเอท่าสลาวันนี้ชอบสมองมวยหลักเหลี่ยม ไอ คิว อาวุธเนี่ยหลากหลายกว่าวันนี้ไม่ปะทะถีบวางแข้งถีบวางแข้งพริ้ว วันนี้ฉลามฉลามดำในยกเอท่าสลาจะแจ้งเกิดได้เป็นผลสำเร็จนี่คือชอบสามเลทเปิดฉลามดำต่อสิบเก้าส่วนชอบสุดท้ายให้รองไปที่ยอดบัวงามลักกี้บันเทิงวันนี้มองว่ายอดบัวงามนะสรีระรูปร่างดีกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะมวยอาแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่ยี่สิบสามได้แบบเบียดเบียดนี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ยี่สิบสองกันยายนอัปเดตล่าสุดโดยหงแดงวัสุรินทร์วันนี้มาพร้อมเรทราคาต่อรองล่าสุดวันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากการขอให้พรให้ เอฟ ซี หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอยู่ดีมีแหงวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ